สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเทพเจ้าสายฟ้าต่อกันอีกแล้วนั่นเองนะครับ แต่เรื่องราววันนี้นะครับผมไม่ใช่เรื่องราวของเทพสายฟ้าธรรมดาธรรมดา ที่เขาจะไปเจอกับวายร้ายแล้วก็สู้กับวายร้ายจบปุ๊บเย่ชนะมาตามเรื่องราวฮีโร่ทั่วไปนะครับผมเรื่องราวที่เราจะเล่ากันในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวสุดท้ายของเทพสายฟ้าในช่วงชีวิตของเขานั่นเองครับ การเดินทางครั้งสุดท้ายของต่อ เรื่องราวของต่อในอนาคตผู้ซึ่งได้เป็นราชาแห่งแอสการ์ด การต่อสู้กับจุดจบของสรรพสิ่ง การต่อสู้กับศัตรูคนสุดท้ายของจักรวาล เรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับ ผมบอกกันเลยว่าสนุกมันแล้วก็เดือดอย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนที่จะมารับชมเรื่องราวนี้นะครับ ผมถ้าหากท่านผู้ชมอยากดูเรื่องราวให้มันรู้เรื่อง 100% เลยนะครับ ผมแบบว่าโอ้โหดูแล้วไม่มีติดขัดตรงไหนใดๆเลยนะครับ ผมแนะนำว่าไปดูเนื้อเรื่องต่อภาค 4 นะครับผมที่จะมาในหนังเนี่ยในฉบับคอมิกก่อนนะครับผมก็จะเป็น 2 เรื่องราวอีเวนต์ใหญ่ๆของต่อผสมกันนะครับผมคือเหตุการณ์การสู้กับกอ The God Butcher กับการผจญภัยของ Mighty Thor หรือว่าเจนฟอสเตอร์ที่ได้กลายเป็นเทพสายฟ้าคนใหม่นะครับก่อนที่จะมาดูเรื่องราวของ King Thor นั่นเองครับผมยังไงก็ฝากเรื่องราวนั้นไว้ก่อนด้วยนะครับและหากท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยนะครับผมได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว หรือว่าขี้เกียจไปดูเรื่องราวพวกนั้นแล้วเนี่ยอยากมาดูตอนจบกันเลยดีกว่าครับว่าเรื่องราวบทสุดท้ายของเทพสายฟ้านั้นจะเป็นเช่นไรนะครับผมเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับกับ King Thor ราชาเทพสายฟ้าใน part ที่ 1 ครับ เรื่องราวของเรานั้นได้เริ่มต้นขึ้นมายังจุดจบของจักรวาล จุดจบของทุกสรรพสิ่งณเมือง Omnipotent City เมืองแห่งเทพที่ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของเหล่าเทพจากทั่วทั้งจักรวาลนั้น จากที่เคยรุ่งเรืองในตอนนี้มันได้กลับรกร้าง และมันได้มีเพียงเทพองค์เดียวเท่านั้นที่เหลือรอดอยู่ในเมืองอันแสนยิ่งใหญ่แห่งนี้ แต่ดูเหมือนว่าในวันนี้ ในเมืองเมืองนี้นั้นจะมีคนเข้ามาเยี่ยมนั่นเองครับ ในจุดจบของจักรวาลนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าโลกทุกอย่างได้สูญสิ้นไปหมดแล้ว สิ่งมีชีวิตทั่วทั้งจักรวาลได้แทบจะตายกันไปหมดแล้วนะครับผมเหลือเพียงสิ่งมีชีวิตเพียงหยิบมือในจักรวาลเท่านั้น และผู้ที่มาเยือน Omnipotent City ในวันนี้นะครับผมก็คือเหล่าหลานสาวของเทพแห่งสายฟ้า เหล่าเทวีแห่งสายฟ้านั่นเองนะครับพวกเธอเนี่ยได้เดินทางมาที่นี่ด้วยภารกิจบางอย่าง สถานที่แห่งนี้ได้กลิ่นแต่ความตายนะพี่น้องค่ะ แต่มันไม่ได้กลิ่นความตายที่ดูจะสนุกเอาซะเลย ซึ่งต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมพี่น้องของเธอก็ได้ถามกลับมา แล้วมันมีความตายแบบไหนกันล่ะที่มันสนุกฮะก็คงจะเป็นความตายในตอนที่เลือดของโทรเนี่ยมันสาดกระเซ็นลงไปในน้ำแข็งยังไงล่ะ แต่กลิ่นของความตายที่นี่มันเป็นกลิ่นของความตายที่เน่าเฟะ และมันค่อยๆเน่าอย่างช้าๆยังไงล่ะ พระเจ้า ฉันหวังว่าฉันน่ะจะไม่ต้องแก่แบบนี้นะ และฉันก็คิดว่าพวกเราน่ะไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่เอาซะเลย หลังจากที่ได้ยินแอตติพูดมาเนี่ยนะครับผมดูเหมือนว่าตัวของฟริกเองเนี่ยก็เริ่มจะเห็นด้วยแล้วกับส่วนสุดท้ายที่เธอได้พูดออกมา ฉันรู้ว่าเราหวังว่าจะมาหาข้อมูลสำคัญจากที่นี่เพื่อหาคำตอบ แต่บางทีที่แห่งนี้มันอาจจะไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยก็ได้นะ เข้าใจไหมเอลลี่ มันจะเป็นแบบนั้นไปไม่ได้หรอกนะฟริก ปัญญาของเหล่าเทพนะได้ถูกเก็บรวมกันไว้อยู่ที่นี่ ที่แห่งนี้เป็นห้องสมุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับความรู้ของเหล่าเทพ เพราะที่แห่งนี้ที่เรายืนอยู่ตอนนี้ยังไงล่ะ มันคือหอสมุดแห่งการรู้แจ้ง และดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยนะครับผมก็จะได้ใช้แสงสว่างจากค้อน เพื่อที่จะส่องสว่างไปทั่วพื้นที่และเราก็จะได้เห็นกับชั้นวางหนังสือที่สูงเสียดฟ้าพร้อมกับมีหนังสือมากมายจำนวนมหาศาลอยู่ที่แห่งนี้แล้ว แต่ฟริกเนี่ยก็ได้เตือนพวกเขาเอาไว้ เอลลี่ ฉันขอโทษนะ แต่ฉันคิดว่าพวกเราน่ะต้องรีบกลับไปแอสการ์ดแล้ว เราต้องเตรียมตัวไปสู่การต่อสู้ที่พวกเรารู้ว่ามันกำลังจะมาถึง แต่ดูเหมือนว่าเอลลี่นะครับผมจะไม่ฟังพี่น้องของเธอคนอื่นๆเลย เธอได้เข้ามาสำรวจหอสมุดแห่งนี้ มีหนังสือในนี้หายไปมากมายเลย เราต้องสูญเสียทุกอย่างไปมากมายในจักรวาลแห่งนี้ จะมีชีวิตสามารถทนอยู่ในจักรวาลนี้ได้ยังไงกัน ถ้าแม้แต่พวกของพระเจ้าเองเนี่ยยังไม่สามารถเก็บรักษามันเอาไว้ได้เลย แต่ทันใดนั้นเองนะครับก็ได้มีเสียงตอบพวกเขาทั้ง3คนกลับมา ว่าตัวของฉันน่ะสามารถตอบคำถามในส่วนนั้นได้ และทันใดนั้นที่เสียงของคนอื่นพูดดังขึ้นมาเนี่ยครับผมเหล่าเทวีแห่งสายฟ้าทั้ง3ก็ได้หันไปยังทิศทางเดียวกัน และได้เจอกับชายที่อยู่ในผ้าคลุม มันไม่ได้เป็นแบบนั้น ทุกๆอย่างมันควรจะตายยังไงล่ะ ทุกๆชีวิตในจักรวาลนี้มันควรจะตาย และดูเหมือนว่าเจ้าของเสียงที่พูดขึ้นมานะครับผมก็คือชาแดรกที่ในตอนนี้ได้ทำหน้าที่กลายเป็นผู้ดูแลหอสมุดแห่งนี้เอาไว้แล้ว ตัวของฉันเองก็ควรจะตายเช่นกัน ควรจะตายมาตั้งนานแล้ว แต่สุดท้ายฉันก็มาอยู่ตรงนี้ ตัวของฉันยังมีชีวิตใช่ไหมล่ะ พวกเธอบอกฉันทีสิว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ไหม ฉันก็อยากรู้ในข้อนั้นเหมือนกัน เทวีแห่งสายฟ้าทั้ง3นั้น ได้ตกใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอกับชาแดรก ท่านคือผู้ดูแลหอสมุดนี้อย่างนั้นเหรอ ตัวของผู้ดูแลน่ะเหรอเขาได้เก็บหนังสือพวกนี้ให้มันมีชีวิตอยู่ได้ตราบเท่าที่เขาได้ทำได้แล้วแต่หลังจากที่เขาได้ตายลงฉันก็ได้รับหน้าที่นี้ต่อจากเขามาหลายล้านปี เขาเป็นเพื่อนของฉันน่ะตัวของฉันเองมีชื่อว่าชาแดกฉันเคยเป็นเทพ เทพแห่งอะไรที่ฉันก็ไม่อาจจะจำได้แล้วพวกเธอเคยรู้ไหมล่ะว่าในโลกนี้มันเคยมีถึง10อาณาจักรแต่ในตอนนี้มันไม่เหลืออาณาจักรใดอีกต่อไปเหลือแต่เพียงเถ้าถ่านเท่านั้นเหมือนกับเหล่าเทพที่ได้สูญหายไปตามกาลเวลา กาลเวลาได้พากทุกสิ่งทุกอย่างไปกาลเวลาได้ทำสิ่งที่ก่อผู้สังหารเทพเจ้าไม่อาจทำได้ยังไงล่ะมันได้ลบล้างเทพเจ้าออกไปจากจักรวาลนี้จนหมดแล้วแต่ตัวของฟริกเองนะครับผมก็ยังไม่เชื่อถึงสิ่งที่ชาแดกพูดพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่เรามาที่นี่ยังไงล่ะ มันจะเป็นแบบนั้นไปไม่ได้พระเจ้าพระเจ้าทั่วจักรวาลจะหายไปทั้งหมดไม่ได้ นายช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่าเราจะหาเหล่าเทพเจ้าที่หลงเหลืออยู่ในจักรวาลได้จากที่ไหนกันจะมีเทพเจ้าองค์ใดบ้างที่พร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างกับพวกเราฟังให้ดีนะสาวน้อยแห่งสายฟ้าทั้งหลายข้าน่ะรู้เรื่องราวทั้งหมดนั่นแหละและข้าก็รู้ด้วยว่าทำไมพวกเจ้าถึงเดินทางมาไกลจากแอสการ์ดเพื่อมาถึงที่นี่ฟังให้ดี ดาบสังหารเทพเจ้าที่ได้ถูกส่งต่อมาจากเนา มันได้ถูกส่งต่อไปที่กอ แล้วจากนั้นผู้ที่ได้รับดาบนั้นต่อก็คือปู่ของเจ้าต่อเทพแห่งสายฟ้ายังไงล่ะแต่หลังจากนั้นดาบนั่นเนโครซอสก็ได้ตกลงไปอยู่ในมือของกาแล็กตัสและมันก็ได้ตกไปสู่มือของอีโก้ แต่ในตอนนี้ ที่ดวงจันทร์แห่งเพชรดวงจันทร์แห่งโอโกโก้ ดาบ All Black ได้ถูกตกอยู่ ในมือของเจ้าของคนใหม่ของมันแล้ว และก่อนที่ชาแดกนะครับผมจะได้พูดถึงชื่อของเจ้าของใหม่ของดาบ All Black นั้นก็ได้มีหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากดาบ All Black เข้ามาจู่โจมตัวของเขาก่อนที่เขาจะได้เปล่งวาจาออกมาตัวของชาแดกได้ล้มลงไปในทันทีตัวของฟริกนะครับผมได้รีบทำลายสิ่งปลูกสร้างสิ่งมีชีวิต bio-organic ที่เกิดขึ้นจากดาบ All Black รีบทำลายมันเร็วไอ้พวกอีกาจากดาบ All Black พวกนี้มันเป็นฝีมือของชายคนนั้นเอลลี่นั้นได้รีบพุ่งเข้ามาดูอาการของชาแดกในทันทีฟังให้ดีนะชาแดกเรารู้ดีถึงพลังที่ชายคนนั้นได้ครอบครองเราได้อ่านเรื่องราวโบราณมากมายเกี่ยวกับเนาฉันได้เห็นถึงสิ่งที่ก่อทำด้วยตาของฉันเองเพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีที่จะช่วยปู่ของเราให้จงได้เข้าใจไหม แต่ดูเหมือนว่าตัวของชาแดกที่กำลังจะสิ้นใจก็จะได้พูดต่อออกมา ไม่สาวน้อย เธอยังไม่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดเรื่องราวที่เธอรู้มามันไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดที่เธอรู้ เพราะว่าเรื่องราวที่แท้จริงน่ะมันยังถูกเขียนขึ้นไม่เสร็จยังไงล่ะและผู้ที่จะช่วยสานต่อเรื่องราวนี้ให้เสร็จมันก็คือส่วนของโลกิ เทพผู้ได้รับดาบเนโครซอสในตอนนี้และเหตุการณ์ของเรานะครับผมก็ตัดจากฝั่งของเหล่าหลานสาวของ Thor ที่กำลังหาความช่วยเหลือไปทั่วจักรวาลอยู่นั้นมายังแอสการ์ดที่ได้ลุกเป็นไฟและกำลังเกิดการต่อสู้อยู่ระหว่าง King Thor และโลกิที่ได้ครอบครองดาบเนโครซอสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วการต่อสู้ของพี่น้องคู่นี้นั้นได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเวลาพวกเขาไม่สามารถนับได้แล้วว่าพวกเขาได้ต่อสู้กันมาแล้วกี่ครั้งแต่การต่อสู้ในครั้งนี้ระหว่างราชา Thor ผู้ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งแอสการ์ดคนปัจจุบันกับโลกิน้องชายของเขามันไม่เหมือนกับครั้งไหนๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่เคยมีครั้งไหนที่ทั้งสองคนได้ครอบครองพลังที่มากมายมหาศาลขนาดนี้จะเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเมื่อชายผู้ฆ่าสรรพสิ่งได้ทุกสิ่งต้องมาเจอกับกษัตริย์แห่งสายฟ้าแน่นอนอยู่แล้วเลือดต้องหลั่งออกมาและที่แรกที่เลือดและเปลวเพลิงแห่งสงครามได้หลั่งออกมามันก็คือแอสการ์ดนั่นเองดาบเนโครซอนนั้นได้เข้าปะทะกับค้อนโยเนียและจากนั้นนะครับผมโลกิก็ได้มุ่งเข้ามาเตรียมที่จะจัดการพี่ชายของเขาในทันที แกน่ะควรจะเสียใจนะที่แกไม่ฆ่าฉันในตอนที่แกมีโอกาสใช่ไหมล่ะ Thor แต่ดูเหมือนว่า Thor เองนะครับผมก็จะไม่ได้สนใจสิ่งที่โลกิพูดแกทำอะไรลงไปไอ้ปีศาจแกทำอะไรกับแอสการ์ดลงไปโลกินะครับผมได้ใช้ดาบของเขาปัดค้อนของ Thor จนกระเด็นออกไปแต่ Thor นะครับผมยังคงจับค้อนของเขาเอาไว้ได้แกคิดว่าแกนะจะจับฉันขังอยู่ในนรกไฟนั้นได้นานขนาดไหนกันเชียวพี่ชายสุดท้ายเนี่ยตัวของฉันน่ะก็ตะเกียกตะกายหาทางขึ้นมาได้ยังไงล่ะตัวของฉันน่ะได้กลืนกินโลกทั้งใบด้วยซ้ำไปก่อนที่ฉันจะมาที่นี่ได้ในตอนนี้ตัวของฉันน่ะคือโลกิเนโครกอดโลกิจุดจบแห่งแอสการ์ดโลกิจุดจบแห่งสรรพสิ่งและสิ่งที่ฉันจะเริ่มต้นฆ่าเนี่ยก็คือพี่ยังไงล่ะ Thor เอ๋ยและจากนั้นนะครับผมโลกิก็ได้ใช้ดาบเนโครซอสเนี่ยแทงทะลุตัวของ Thor และลากร่างของเขานะครับผมวิ่งพุ่งผ่านแอสการ์ดจนระเบิดออกมาจนสิ้นซากลาบเป็นหน้ากลองครับเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมเรียกได้ว่าติดตามชมได้ใน part ที่ 2 ของเรื่องราว King Thor เลยนะครับผมโลกิได้ดาบเนโครซอสมาแล้วนะครับและการต่อสู้ที่จะนำไปสู่จุดจบของจักรวาลการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของ Thor และโลกิได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมแค่เกริ่นกันมาแค่นี้เนี่ยก็โคตรมันแล้วถูกไหมครับแต่บอกไว้เลยว่ายิ่งตอนมันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งมันทะลุจอดุเดือดขึ้นไปคูณ10เลยนะครับผมบอกกันเลยว่าตอนนี้เป็นหนึ่งในตอนที่สนุกมากๆนะครับยังไงก็ขอฝากเอาไว้ให้กับท่านผู้ชมด้วยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ